สวัสดีครับวันนี้เราได้ PCX Honda PCX นะครับ มาหนึ่งคันเพื่อทำการตรวจสอบวิเคราะห์และแก้ไขปัญหา นะครับ PCX 150 นะครับคันนี้สีขาว ของน้องแบงค์เขานะครับ ก็ได้คันนี้มาเพื่อทำการตรวจสอบโดยใช้เครื่องมือ P-TYM 021 นะครับ เนี่ยครับก็ on switch เรียบร้อยนะครับก็มาที่ Honda แล้วเราก็เลือกที่ PCX นะครับ PCX 150 นะครับแล้วก็เข้าไปนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ เนี่ยครับ โดยใช้เครื่องมือ P-TYM 021 ในการตรวจสอบ PCX นะครับก็ไปดูที่ ECU นะครับ เนี่ยครับเวอร์ชันของ ECU ของคันนี้ก็คือตัวนี้โอเคนะครับ เราจะไปดูตัวต่อไปไปดู Data กันครับ Data ของรถคันนี้ ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ก็เนี่ยครับมีทั้งหมด9หน้า ของ PCX ในการตรวจสอบและวิเคราะห์แก้ไขปัญหา นะครับแต่ละตัวแต่ละตัวรถที่ยังไม่มีการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เนี่ยครับหน้าที่2หน้าที่3หน้าที่4หน้าที่5หน้าที่6หน้าที่7หน้าที่8หน้าที่9นะครับก็มี9หน้า เดี๋ยวเราไปดูตอนสตาร์ทเครื่องยนต์กันครับ ตอนนี้เรามาดูกันครับว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างของรถคันนี้ตอนสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ก็มาดูที่ Data ก็เห็นแล้วครับว่าตอนนี้เครื่องยนต์มีการสตาร์ทก็จะบอกรายละเอียดไว้ นะครับ โอ้ลื่นนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดไว้ ของ PCX 150 นะครับไปดูหน้าที่2กันครับ ตอนนี้รอบของเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,600 หรือ 1,700 RPM นะครับรอบเดินเบา นะครับก็ดูเซ็นเซอร์ต่างๆดูกันไปครับมีทั้งหมด9หน้านะครับแบตเตอรี่อยู่ชาร์จอยู่ที่ 14.4 14.5 นะครับถือว่าระบบการชาร์จดี นะครับ injection ในการจ่ายน้ำมัน ก็จ่ายอยู่ที่2 จุด กว่า millisec นะครับ spark plug อยู่ที่12องศา ก็ไปดูกันครับหน้าที่4หน้าที่5หน้าที่6หน้าที่7หน้าที่8หน้าที่9ก็มี9หน้านะครับตอนสตาร์ทเครื่องยนต์แล้ว ก็เห็นได้ว่าเครื่องมือ P-TYM 021 ของเราสามารถตรวจสอบรถจักรยานยนต์ขนาดเล็กได้ด้วยโดยใช้เครื่องมือ P-TYM 021 กับ PCX 150 คันนี้สีขาวนะครับก็ไปดูเมนูตัวต่อไปครับ ก็มาดูครับว่ารถคันนี้ติดโค้ดไหมนะครับโค้ดในปัจจุบันเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็ไม่มีโค้ดติดอยู่นะครับ โค้ดปัจจุบันก็มาดูโค้ดในอดีตนะครับ โค้ดในอดีตก็ไม่มีโค้ดติดอยู่นะครับ เนี่ยครับ ก็สามารถตรวจสอบได้โดยใช้เครื่องมือ P-TYM 021 เดี๋ยวเราไปดูถ้าเราจะลบโค้ดนะครับ erase นะครับ เนี่ยครับ ถ้าจะลบโค้ดเราก็ลบโค้ดได้ครับตัวเนี้ย เนี่ยครับ ก็คอยดูครับ แล้วก็ลบโค้ดได้นะครับ โดยใช้เครื่องมือ P-TYM 021 นะเรียบร้อยครับ ถ้ามีโค้ดติดอยู่ก็หายหมดเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ นะครับ ของ PCX 150 cc นะครับ โดยใช้เครื่องมือ P-TYM 021 การดำเนินการในการตรวจเช็คในครั้งนี้ประกอบด้วย Panom BIGBIKE Yes Biker ทำดีเยี่ยม แมปบิ๊กไบค์เซอร์วิสกับสกายวอล์กเกอร์ร่วมกันดำเนินการในการตรวจสอบและวิเคราะห์ในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ